สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาสังคมศึกษากันต่อนะคะ ค่ะเมื่อวันอังคารที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแบบอย่างที่ดีของพุทธสาวก พุทธสาวกก็คือสาวกของ พระพุทธศาสนานะคะ ก็คือนักบวชที่เป็นสามเณรค่ะ สามเณรที่นี้ชื่อสามเณรบัณฑิตนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความเพียรพยายามใฝ่รู้ใฝ่เรียน จนตัวเองสามารถบรรลุพระอรหันต์ในเวลา ในช่วงอายุแค่เจ็ดขวบเท่านั้นนะคะ นั่นเป็นแบบอย่างที่ดีที่เราจะต้องทราบและเรียนรู้กันนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับแบบอย่างที่ดีในพุทธสาวกกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแบบอย่างที่ดีในชาดกกันบ้าง นักเรียนรู้จักชาดกไหมคะ ชาดกก็คือเรื่องเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้า อดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่ให้คติธรรมในด้านต่างๆ ซึ่งชาดกจะมีอยู่หลายเรื่องนะคะ แต่สำหรับป หนึ่ง นะคะ เราจะเรียนรู้แค่สองเรื่องค่ะ คือเรื่องปัณณุปถชาดกกับสุวรรณสารชาดก เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวันนุปถชาดกกันก่อนนะคะ ไปชมกันเลย
เรื่องพ่อค้าผู้ไม่ละความเพียร กาลครั้งหนึ่งณเมืองพาราณสี มีพ่อค้าหนุ่มชื่อสัตตทวาหะ เป็นนายกองเกวียนบรรทุกสินค้าห้าร้อยเล่มเกวียนไปขายในต่างแดนกองเกวียน ต้องเดินทางรอนแรมผ่านทะเลทรายในเวลากลางคืน และพักผ่อนในเวลากลางวัน มีคนนำทางขับเกวียนด้วยการดูดาว อีกเพียงคืนเดียวก็จะพ้นเขตทะเลทราย และถึงเมืองที่จะขายสินค้า เพื่อให้กองเกวียนบรรทุกน้ำหนักเบา นายกองเกวียนจึงให้ทุกคนเทน้ำและสิ่งของที่ไม่จำเป็นทิ้ง เพื่อที่จะได้เดินทางสะดวก จากนั้นคนนำทางเผลอหลับ ไม่มีใครบังคับเกวียน เพราะวัวลากเกวียนไปเอง พอรุ่งเช้าทุกคนตกใจมาก เพราะกองเกวียนกลับมาที่เดิม ทั้งยังขาดน้ำและเสบียงอาหารอีกด้วย นายกองเกวียนจึงเดินไปหาแหล่งน้ำ และพบกอหญ้าเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง เขาเชื่อว่ามีน้ำอยู่ใต้ดิน จึงให้คนช่วยกันขุดจนเหนื่อยอ่อน ก็ไม่เจอน้ำ เจอแต่หินก้อนใหญ่ แต่ด้วยความพยายามและไม่ย่อท้อ เขาจึงให้กลับไปเอาขวานมาทุบหินอีกครั้ง จนกระทั่งทุบหินแตก ทันใดนั้นเอง ก็มีสายน้ำพุ่งขึ้นมา ทุกคนในกองเกวียนจึงโห่ร้องด้วยความดีใจที่มีน้ำดื่มและรอดพ้นจากความตาย
ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบุคคลที่จะประสบความสำเร็จและรอดพ้นจากทุกภัยพิบัติต่างๆได้ เพราะความเพียรพยายาม ดังตัวอย่างนิทาน ความเพียรพยายามของนายกองเกวียนที่เพียรพยายามขุดเจาะหิน จึงทำให้พ่อค้าเกวียนทุกคนมีน้ำดื่มและรอดพ้นจากความตาย
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนุปถชาดกเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราได้ไหมคะอ่าทีนี้การบ้านของคุณครูในคาบนี้ค่ะคุณครูจะให้นักเรียนอัดคลิปค่ะอัดคลิปเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะต้องบอกว่าวันนุปถชาดกให้คติธรรมกับเราเรื่องใดบ้างนะคะอ่านักเรียนอัดคลิปเสร็จแล้วส่งคุณครูไปที่ห้องวิชาด้วยนะคะ คุณครูมีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ